ทีนี้วิธีคิดแบบพุทธเป็นวิธีคิดซึ่งคิดเมื่อไหร่ ได้ประโยชน์เมื่อนั้น วิธีคิดแบบพุทธหรือวิธีคิดตามหลักพุทธธรรมมีเยอะมากแต่อาตมาภาพจะไม่พูดทั้งหมด จะยกตัวอย่างมาพูดสัก 6-7 วิธีแล้วแต่เวลาจะอำนวย หนึ่งคิดแบบอริยสัจ หรือคิดแบบแก้ปัญหา คิดแบบอริยสัจหรือคิดแบบแก้ปัญหานี้ก็มีแนวคิดหลักๆอยู่ว่า ทุกปัญหา ย่อมมีเฉลย ทุกปัญหาย่อมมีเฉลยหรือทุกคำถามย่อมมีคำตอบ เพราะฉะนั้นใครที่ทำงานใครที่ใช้ชีวิตแล้วมีปัญหา ขอบอกว่าอย่าเพิ่งยิงตัวตายนะ ทุกปัญหามันมีเฉลยนะ อยู่รอเฉลยก่อน วิธีคิดแบบอริยสัจเป็นวิธีคิดซึ่งชาวพุทธต้องรู้จักและนักวิทยาศาสตร์ทั่วโลกยกย่องพระพุทธเจ้ามาก ก็เพราะว่านี่คือวิธีคิดซึ่งเป็นสากลใช้ได้ตลอดกาล วิธีคิดแบบอริยสัจมีอยู่4ขั้นตอน 1 ทุกข์ 2 สมุทัย 3 นิโรธ 4 มรรค เอาวิธีคิดแบบ อริยสัจสี่นี้ไปใช้ได้ยังไงถ้าเกิดปัญหาขึ้นมาในชีวิตให้กำหนดรู้ ว่าความทุกข์ที่เราเจออยู่นี้ มันคืออะไรแน่ ทุกข์เราต้องกำหนดรู้ต้องศึกษามัน แต่คนส่วนใหญ่เวลาเป็นทุกข์เวลาเกิดปัญหาเนี่ย หลอมรวมตัวเองเข้าเป็นส่วนหนึ่งของปัญหา แทนที่ทุกข์จะมีไว้สำหรับเห็น ก็กลับกันกลายเป็นทุกข์มีไว้สำหรับเป็น คนซึ่งไม่รู้จัก กำหนดท่าทีต่อทุกข์หรือปัญหาอย่างถูกต้อง เปรียบเสมือนคนซึ่งเดินไปและเหยียบตะปู ตะปูที่ทิ่มลงไปที่ผืนเท้าของเราทำให้เราทุกข์ แต่พอแก้ปัญหาไม่เป็นแทนที่จะดึงตะปูออกไปหาค้อนมาย้ำหัวตะปูหนักเข้าไปอีก เป็น double ทุกข์ ทุกข์ซ้ำซ้อน เพราะไม่รู้จักวิธีแก้ทุกข์ ดังนั้นเมื่อเกิดทุกข์ขึ้นในชีวิตให้เรากำหนดดู ศึกษาให้ชัดว่าที่ว่าทุกข์ทุกข์ทุกข์นี้มันคืออะไรแน่ สองกำหนดให้ชัดแล้ว ศึกษาต่อไปว่าสาเหตุมันอยู่ตรงไหน ตามสาเหตุมันเข้าไป สามเราค้นพบสาเหตุแล้ว ดูซิว่าจะแก้มันยังไงตั้งสมมติฐานขึ้นมานี่คือนิโรธตั้งสมมติฐานเสร็จแล้วถ้าตั้งค้างเอาไว้ ก็ไม่เกิดอะไรขึ้นก็ต้องลงมือแก้ทุกข์นั่นก็คือมรรค หลวงพ่อชาท่านอธิบายง่ายกว่านี้มาก มีชาวบ้านคนหนึ่งไปหาท่านท่านสอนอริยสัจสี่แบบภาษาชาวบ้าน ท่านถามว่าโยมเคยเลี้ยงควายไหม เคยครับ เวลาจูงควายไป แล้วเชือกของโยมเนี่ยมันไปคล้องอยู่ที่ตอ โยมยุ่งหัวใจไหมโหยุ่งครับท่าน แล้วจะทำยังไงมันถึงจะแกะเชือกออกเราต้องสาวเชือกไปสิครับไปดูว่ามันติดอยู่ที่ตอไหนหลวงพ่อบอกนั่นคือสมุทัย ตามไปแล้ว เอาทีนี้ไปเจอแล้วว่ามันติดอยู่ที่ตอไหนทำยังไง ก็มีสองอย่าง หนึ่งถ้าไม่คลายปมก็เอามีดตัดที่เชือกเปาะหลวงพ่อบอกนั่นนิโรธ และทีนี้ตัดเชือกออกได้แล้วเป็นยังไงโล่งไหมโล่งครับตัดเชือกได้เพราะอะไร ก็น้ำมือโยมนั่นแหละนี่คือมรรค ทุกสมุทัยนิโรธมรรคหลวงพ่อชาสอนคนเลี้ยงควายอย่างได้เลย เพราะฉะนั้นแก่นของวิธีคิดแบบอริยสัจก็คือเมื่อเกิดปัญหาขึ้นในชีวิตขอให้เราตั้งต้น กำหนดให้ชัดว่าหนึ่ง อะไรคือตัวปัญหา สองสาเหตุมาจากอะไร และสาม จะแก้ได้ไหม สี่ลงมือแก้ปัญหา ทุกๆปัญหามีสาเหตุ ทุกๆสาเหตุก็มีทางออกและทุกๆทางออกนี้รอให้คนมาเปิดเผยให้เห็นเท่านั้นเอง นี่คือวิธีคิดแบบอริยสัจสรุปเป็นแนวคิดง่ายๆก็คือทุกปัญหาย่อมมีเฉลย ปัญหามีไว้แก้ไม่ใช่มีไว้แบกทุกข์สำหรับเห็นสุขสำหรับเป็น ต่อไป คิดแบบสืบสาวเหตุปัจจัย คิดแบบสืบสาวเหตุปัจจัยนี้กล่าวได้อีกอย่างหนึ่งว่า ปรากฏการณ์ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกและในชีวิตของเราล้วนมีที่มา ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราพบอยู่เนี่ยไม่ว่าจะเป็นความสุขความทุกข์ มันไม่ได้เกิดขึ้นลอยๆนะมันมีที่มาทั้งหมดเลย แต่ เราก็ไม่ค่อยคิดแบบสืบสาวเหตุปัจจัยหรอกเพราะอะไร ก็เพราะว่าคนส่วนใหญ่จะคิดแบบผิดๆสามวิธี หนึ่ง คิด แบบ แล้วแต่กรรมเก่า สองคิดแบบแล้วแต่พระเจ้าบันดาล และสามคิดแบบแล้วแต่โชคชะตาจะพาให้เป็นไป เด็กคนหนึ่งเรียนหนังสือไม่รู้เรื่อง กลับไปที่บ้าน บ่นให้แม่ฟังแม่ก็บอกว่า ช่างมันเถอะ เรียนไม่รู้เรื่องก็ช่างมัน กรรมของเธอทำมาแค่นี้เป็นไงล่ะ โง่ก็แล้วแต่กรรม ก็ปล่อยมันไป หรือทำมาค้าขายถูกคนอื่นโกง แทนที่จะหาวิธีแก้ก็บอกตัวเองว่าทำไงได้ล่ะเราเกิดมามีกรรม ทำมาค้าขายก็ไม่รวย ทั้งที่ทุกๆปัญหามันมีสาเหตุแต่เพราะเรามักจะโทษว่าแล้วแต่กรรม เราก็เลยยกให้กรรมเก่ากรรมเก่ากรรมเก่า นั่งทานข้าวกับลูกและภรรยาอยู่ดีๆรถสิบล้อพุ่งมาชนบ้านพังไปครึ่งหนึ่ง เกือบเอาชีวิตไม่รอด ไม่แจ้งความเพราะอะไร คงเป็นกรรมของผม คุณคือเจ้ากรรมนายเวร เพราะฉะนั้นผมไม่โกรธ เห็นไหม นี่วิธีคิดแบบกรรมเก่าเนี่ยมันจะทำให้คนเรายอมจำนนต่อชีวิตนะโกรธอะไรขึ้นเนี่ยไม่อยากจะแก้ไขอยากจะก้มหน้ารับกรรมตลอดและคนไทยชอบมากนะก้มหน้ารับกรรมเนี่ย ก้มหน้ารับกรรมแล้วชอบ ต่อไปคิดแบบแล้วแต่พระเจ้าบันดาล ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดนี้ไม่ถูก ไม่ไหว พระเจ้าไม่เข้าใจลูกช้างเลย ก็ซื้อไม่ถูกยังไปยกให้พระเจ้านะแต่เวลาถูกเนี่ยมันจะยกให้หลวงพ่อนะ นี่คือฝากชะตากรรมของตัวเองไว้กับพระเจ้ากับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คนไทยเนี่ยแปลกมาก ไปกราบหลวงพ่อโสธรอาตมาภาพไปเจอมาล่าสุดเนี่ย โยมคนหนึ่งเอาลูกไปกราบหลวงพ่อเธอบอกว่าหนูมาทุกปี ทำไมอ่ะ ก็เพราะว่าลูกคนเนี้ยหนูได้มาก็เพราะว่าขอหลวงพ่อ หลวงพ่อช่วย ถ้าไปช่วยให้คนมีลูกได้ยังไง เนี่ยแล้วแต่พระเจ้าบันดาลนะ บางทีลืมนึกไป ว่าพระในพระพุทธศาสนาเนี่ยช่วยให้คนมีลูกไม่ได้ ยิ่งเป็นหลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์นั่นก็คือพระพุทธเจ้าเลยนะ ไปยกให้พระพุทธเจ้าช่วยได้ยังไง เราลืมนึกไปบางทีเราก็อธิษฐานไปเรื่อยเปื่อย บางแห่งร้ายยิ่งกว่านั้นเอาแว่นไปถวายหลวงพ่อแล้วให้หลวงพ่อสวมแว่นดำก็เป็นมาจนทุกวันนี้ เราก็เชื่อในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ซึ่งมองไม่เห็นอธิบายไม่ได้ แล้วก็ฝากชะตากรรมไว้กับสิ่งนั้น พอทำอะไรไม่ประสบความสำเร็จก็บอกว่าพระเจ้าไม่เห็นใจ มีเรื่องหนึ่งซึ่งเป็นเรื่องที่ดีมากๆฝรั่งเขาเขียนเอาไว้ ครั้งหนึ่งเกิดน้ำท่วมบ้านท่วมเมือง ชายคนหนึ่งเป็นคนที่ศรัทธาในพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่มาก พอน้ำท่วมเนี่ยเพื่อนๆพากันย้ายออกจากหมู่บ้านหมดเลย เธอไม่ย้ายเธออยู่ในบ้าน รอดูน้ำท่วมสูงขึ้นเรื่อยๆในระหว่างนั้นเนี่ย ก็มีคนของ รัฐบาล ขับรถมา ต้อนคนในหมู่บ้านนั้นขึ้นรถเพื่อย้ายไปอยู่บนที่สูง พอมาถึงบ้านหลังนั้นชายคนนั้น